ไม่มีค่ะ ก็รู้สึกธรรมดา รู้สึกเฉยๆ ก็บางทีก็มีที่คนปกติอะค่ะมองเวลาที่เราใช้ภาษามือ แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ แล้วเราก็ใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างปกติค่ะ ก็ไม่ ไม่อายค่ะ สำหรับข้อดีของการเป็นคนหูหนวกนะคะ ก็คือเวลาที่เกิดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ยินน่ะค่ะ หรือว่าเวลาที่ใครพูดอะไรต่างๆนะคะ ที่เราไม่ได้อยากฟังเราก็ อ่า ไม่ได้ยินนะคะ หรือบางทีเวลาที่เราใช้ภาษามือสื่อสารกับเพื่อนหรือสื่อสารกับใครนะคะ คนอื่นก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจด้วย อันเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดี แล้วก็บางทีที่เวลาเพื่อนๆหูหนวกอะค่ะ ที่เขาสื่อสารกันเราเห็นภาษามือเขาในระยะไกลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถเข้าใจได้อะค่ะ อันเนี้ยเป็นข้อดีของเรา ก็คือสื่อสารกันได้ง่ายในระหว่างคนหูหนวกค่ะ
อยู่ อยู่นี่นะคะ ของเด็กเราถ้าใครเข้ามาเนาะ ก็จะเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ การจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนโสตเนี่ย อันดับแรกทัศนคติเลย อันดับแรกเราจะสร้างทัศนคติเชิงบวกให้กับ คณะครู แล้วก็ลูกๆนักเรียนพร้อมกับผู้ปกครอง แล้วก็อยู่นี่จัดการเรียนการสอนแบบวอลดอร์ฟค่ะ อยู่บนพื้นฐานของความดี ความดีก็คือ เอ่อ เราก็จะสอนเน้นคุณธรรมจริยธรรมให้เด็ก แล้วก็ความงาม ความงามนี้เราจะใช้ศิลปะ แล้วก็บทเพลง เพื่อที่มาจัดการเรียนการสอนให้เด็ก ก็อารมณ์อ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อ่า บนพื้นฐานของความจริง ความจริงก็คือเราจะสอนวัฒนธรรมในการอยู่ร่วม อ่า ในสังคม อ่า เราจะพาเด็กๆออกไปชุมชนเพื่อค้นหาฐานทรัพยากร ซึ่งของโรงเรียนเราก็จะมี อ่า ไปศึกษาดิน การปั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การทอผ้าการย้อมคราม ซึ่ง เอ่อ เป็นบ้านเชียงที่เราพาเด็กไปนะคะ
การจัดการศึกษา Waldorf นะครับ ก็ ก็ดีครับ ผมว่ามันเข้ากับ อ่า สมรรถนะกับ อ่า คล้าย ๆ กับว่าความพิการของคนหูหนวก คือมันเรียนรู้จากความดี ความงาม แล้วก็ความจริง อย่างเงี้ย เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับเด็กมาก ๆ ก็คือเด็กสามารถที่จะ คล้าย ๆ กับว่าเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์หลากหลายเมล็ดที่เรียนรู้วิธีการที่จะปลูก แล้วก็เติบโตในรูปแบบของเขา เพราะแนวการจัดการศึกษา Waldorf เนี่ย คือไม่ได้ให้ความสำคัญว่าคุณต้องเป็นเมล็ดพันธุ์เหมือน ๆ กัน คือคุณอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะรอการเติบโตที่แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการวิธีการ ก็คือจะ การจัดการศึกษา Waldorf ไม่ได้สอนให้เด็กว่าต้องเก่ง ต้องทำอะไรได้เท่า ๆ เทียมกัน ก็คือเด็กจะมีพัฒนาการความสามารถตามศักยภาพของเขานะครับ ก็จะมีการ อ่า ทำกิจกรรมต่าง ๆ ที่ส่งเสริมเขา อย่างเช่น ที่ ที่ อ่า น่าจะเป็น เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็คิดว่าทุกห้องเรียนก็ใช้เหมือนกัน อย่างเช่น เหมือนเวลาเด็กทำชิ้นงานหรือผลงานเสร็จ ทุกคนก็ ก็จะมาเรียง วางเรียงกัน เราจะไม่มีการว่า อุ๊ย คนนี้สวยกว่าคนนี้ คนนี้สวยกว่าคนนี้ ครูก็จะบอกว่า ไหนลองดูซิชิ้นงานของแต่ละคน เราจะไม่ให้ดูชื่อนะครับว่าเป็นของใคร คนนี้มี มีจุดเด่น จุดที่เพื่อนสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ยังไง ทุกคนก็จะเห็น อ๋อ คนนี้ ว ระบายสีสวย คนนี้ออกแบบรูปภาพได้ดี คนนี้เขียน อ่า ลายมือสวย วงกลม มีการม้วนอะไรได้ดีครับ เด็ก ๆ ก็จะเห็นจุดดีของคนอื่น คนอื่น คนอื่น แล้วเกิดการชื่นชมกัน แล้วสามารถที่จะเอามาปรับใช้กับผลงานของตัวเองได้นะครับ ไม่มีการเปรียบเทียบว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้นะครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม